ทีมงานไหนบุกบ้านกรวดนี่ ป๊าดนี่ อยู่ใกล้ๆบ้านเสี่ยตินเลย โอ้ น่าดู โอ้ หล่อ นี่ บุกบ้านกรวดเลย โอ้ จ่อยนะคะ เย้ หยับเตอ ดู เอ้า จอดทำไมอ่ะ ไม่วิ่งงานเหรอ ฮะ ไม่วิ่งงานเหรอ อ๋อ เสร็จแล้ว โอ้ ไปดูกันหน่อย ทีมงานไหนนี่ ทีมงานอะไรครับ ป๊อปอาย โอ้ ป๊อปอายนี่เขากินอะไรนะ ไอ้อะไรนะ กินโสมเหรอ เคยดูไหม
ไม่
การ์ตูนป๊อปอายเนี่ย ที่กินแล้วมีพลัง กินอะไรนะ อู้ สมัยก่อนผมโคตรชอบอะ ทุกวันนี้ก็เขาน่าจะยังมีคนดูอยู่นะ อู้ ตู้แอร์ โอ้โห เอา ถ่ายตู้แอร์ให้ชมแล้วกันนะ โอ้ ทีมงานป๊อปอาย โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ เดี๋ยว โอ้ นั่งด้วยได้ปะ นี่แมคโครกำลังเก็บงานอยู่นะนี่ โอ้ นี่มันตู้แอร์ตรงรุ่นเลยมั้งนี่ใช่ไหม น่าจะไม่ได้แบบทำเองอะไรเงี้ยนี่เห็นไหม โอ้ สบายเลย สมัยผมขับนี่ร้อน สมัยขับไม่มีตู้แอร์นะช่วงนั้นนะ เดี๋ยวนี้รถเริ่มจะมีตู้แอร์กัน ขับสบาย สบายกว่าเดิมเยอะ <coughs> อู้ เดี๋ยวรีวิวหน่อยไหม อู้ เดี๋ยวให้เขาเก็บงานก่อนมั้ง 88 เหรอ เขาว่ารุ่นนี้แรงนะ 88 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีเทอร์โบใช่ไหม มีไหม88เนี่ย 808เข้าท่าเลยว่ะ นี่ ทีมงานจากประโคนชัยครับบุกบ้านกรวด <coughs> แต่ก็ไม่ไกลกันนะประโคนชัยบ้านกรวดห่างกันประมาณ20โล โอ้เดี๋ยวไปดูแมคโครกันนะครับ104เก็บงานเลย โอ้นุ่มๆเลยนี่ โอ้โอ้ โอ้ยยามีไฟกระพริบเลย สวัสดีครับ ใครให้มาทำงานแถวนี้เนี่ย อย่าเหยียบจมูกแท้ อย่า ว้า โอ้ ไปดูสระกันหน่อยครับ อันนี้กำลัง เก็บสระอยู่เหวี่ยงดินอยู่ โอ้ขุดสระสวยเลยว่ะ นี่ดูครับ slope เป็น slope เลยไหม อ๋อมีพักตรงนี้ด้วย ฟืดฟาดฟืดฟาด ได้ข่าวว่าจะมีงานใหญ่เร็วๆนี้ด้วยนะทีมงานนี้ อ้าวลงไป โอ้มาแต่งสระครับ แต่ง slope ด้านข้างโอ้ขุดสระดูสวยงามมากครับ ทีมงานนี้ก็ มีรถเกี่ยวน่าจะ2คันนะ รถดำอีกโอ้ เยอะจัด เจ้าสวยขนาดไหนลูกเพ่โอ้ยดูครับแหม โอ้ย slope เป็น slope นี่ดู โอ้ เมื่อกี้แน่นอยู่ นี่ ดูครับ แนวสระก็โอ้ สวย สวยงามครับ นี่ ความลึกก็อยู่ประมาณ2 เมตรกว่า ครับ2 เมตร 50บ้างดิ น่าจะไม่ถึง3 เมตรนะ รีดรีดรีด ลงไปข้างล่างได้ไหมจมไหม <laughs> ฮะ ดินสมองไหมนี่ข้างล่างนะน้ำแตกด้วยนะ หรือว่าลงไปได้ไหมนี่ ลงไปโชว์หน่อย จิ้มดูหน่อยจิ้มดูหน่อยจิ้มได้ไหม โอ้ดูเอาแบบสวยๆเลยนะ นี่ขนาดไม่ได้ติดปีกเนี่ย slope สวย รีด พอละมั้งน้ำมาก็คือเก่า <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับนี่ slope สระครับนี่ รีดขึ้นบนแบบนี้ ดินเหนียวไม่แนะนำนะครับเอวเสียแต่ว่าดินแบบนี้ก็พอได้ครับ รีดได้อยู่ แต่ถ้าดินเหนียว ดินแข็งๆทำแบบนี้ก็ เตรียมซ่อมเอวเลยนะครับ แต่ดินทรายไม่เท่าไหร่นะครับ ดินทรายก็รีดได้ครับ ดินเหนียวแนะนำให้แบบขุด slope ทีเดียวให้จบนะครับ ดินทรายรีดได้ โอ้เหมือนจะแบบดินสมองเลยนะข้างล่างนี่ เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ทีมงานป๊อปอาย ลุยลุยนี่เจ้าของที่มาแล้วฝรั่งครับ You come from Belgium. ฮะ Belgium. เบลจิม โอ้ เจ้าของที่ฝรั่งนะครับ ประเทศเบลจิม ไม่เคยได้ยินนะเบลจิมเลย เบลจิม เคยบ้านกรวด ฝรั่งเดี๋ยวนี้ก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ประเทศไทยครับ เยอะครับ เพราะว่าประเทศไทยมันน่าอยู่นะ มันเป็นเมืองที่น่าอยู่ อู้ดู ว่างงานก็เช็ดรถเหรอ อู้ดีแท้ทำไมดี ดูแลรถดีแท้ นี่ดูครับ ว่างงาน เอ๊ะดู รถสะอาดเนาะ
สะอาดโลก
เถ้าแก่จ้างแพงกว่านี่เช็ดขนาดนี้นี่ฮะ
400 เองแต่แกจ้าง
400 อู้ได้ดีอยู่เด้400 นะ
ครับ
ขับนานยังนี่
ผมนะ ครับเข้าปีที่ 3 แล้ว
ปีที่ 3 แล้ว
ครับ
ขับเป็นรายวันป่ะ
ครับ
โอ้
ผมขับรถเกี่ยว
อ๋อขับรถเกี่ยวด้วย
ครับ
ไอ้คันไหนตู้แอร์นะ
ครับ
อ๋อได้กี่ไร่
ผมเกี่ยวได้กี่ไร่
วะ
รถเสียด้วย
โอ้
เสียเยอะ
<laughs> รถเกี่ยวเนาะอันนี้มัน 7E ใช่ไหมนี่
8
8E
ครับ
อูอะไรนะอินตานใช่ไหม
ครับ
รถสะอาดมากเลย นี่ขนาดวิ่งขี้ตมมันนี่ใช่ไหม
ใช่
ไปล้างมาเหรอเนี่ย
ล้างเมื่อเช้า
โอ้ สุดยอดสุดยอด เงาอะนี่อยู่หน้างานนะครับ รถอย่างเงาเนี่ยเจอกันใหม่ครับ